ความหลงไหลในเสียงดนตรีไทยประกอบการฟ้อนรำที่อาจารย์บัวเรียวรัตนมณีพรได้ยินในวัยเด็กกลายเป็นความผูกพันที่เกาะเกี่ยวอยู่กับชีวิตของท่านและไม่เคยจางหายไปไหนอีกเลยนับตั้งแต่นั้นจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ฟ้อนเพลงไทยเดิมมันเพราะเนาะมัดใจเลยว่าต้องไปทางนี้แหละเรียนให้ได้มุ่งมั่นมาก แต่การเดินทางเข้าสู่เส้นทางชีวิตของช่างฟอนด้วยวัยที่ยังไม่ถึงเกณฑ์ตามที่ควรจะเป็นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆแต่ถึงแม้จะมีอุปสรรคแค่ไหนก็ไม่อาจจุดยั้งความใฝ่รู้ของท่านได้เพราะความคิดของท่านในห้วงเวลานั้นมีแต่คำว่าต้องฝึกให้ได้ต้องราให้เป็นเพียงอย่างเดียวถึงแม่ครูยังไม่สนใจเราเด็กะนะครูก็สนใจแต่จะหัดให้พี่ๆแล้วก็แอบจำท่าต่างๆจากครูสอนค่ะ จดจำจนเข้าสายเลือดแล้วแหละเดี๋ยวนี้ถึงแม้จะป่วยสลบฟื้นขึ้นมาจำท่าฟ้อนได้ก่อนอัจฉริยะในการเป็นช่างฟ้อนของท่าน เริ่มฉายแววให้เห็นเมื่อผ่านไปเพียงสองปีหลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากพ่อครูโมซึ่งเข้ามาเปิดการเรียนการสอนด้านนาฏศิลป์ให้แก่ชาวบ้านภายในวัดศรีไซมูลที่อยู่ในละแวกเดียวกับบ้านของท่านแม่เป็นช่างฟ้อนขึ้นมาอายุ9้าขวบก็ออกงานที่วัดศรีไซมูลไปงานแรกที่เขาเฉลิมฉลองวิหารนะก็เป็นที่ถูกตาต้องใจของคนแก่คนเฒ่าหลังจากนั้นแม่ก็ชงฟ้อนเดี่ยวมาตลอด เมื่อในกุยสุภาวสิทธิ์ผู้เป็นพ่อได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการตัดสินใจเลือกเดินบนเส้นทางช่างฟ้อนของอาจารย์บุเรียวประกอบกับพรสวรรค์ทางด้านศิลปะก,การต่อสู้ที่ท่านมีอยู่จึงได้คิดออกแบบผ้ารำเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของลูกสาวซึ่งจะแตกต่างจากการรำของช่างฟ้อนคนอื่นๆและเรียกท่ารำนี้ว่าฟ้อนสาวใหม่ ชาวชนบทเนี่ยจะปลูกดอกไฟแล้วเก็บดอกไฟมาทอมาตากมาอีกอะไรพวกนี้พ่อเห็นกระบวนท่าพวกน,นั้นพ่อก็มาคิดประดิษฐท่าให้เชื่อมโยงจากท่าสาวเส้นยาวแล้วก็ม้วนเส้นใต้ศอกแล้วก็ม้วนเส้นใต้เขา่าแล้วก็มาสาวรอบตัวเส้นยาวๆเพื่อจะเอาใส่กีใส่กีทอเป็นผืนผ้าเสร็จแล้วก็มาคลี่ปมไหมที่มันเสียออกที่เสร็จแล้วก็พับก็จบได้ท่าไหว มันมี13ท่าพ่อคิดให้ตอนแรกก็ฟ้อนเข้ากรงยาวนะพ่อใช้จังหวะนั้นพอเป็นผู้หญิงโตเป็นสาวแล้วพ่อครูโม,โมก็ใช้เพลงราวสมเด็จก็ใช้จังหวะช้าลงหน่อยพ่อครูโมนี่จะเน้นจังหวะเท้าแต่พ่อนี่เน้นจังหวะมือเวลาม้วนจะต้องใช้จีบใช้ข้อมือใช้ไหล่ขยับตัวตามจังหวะกรอง การฟ้อนสาวใหม่ที่มีท่วงท่าอ่อนช้อยงดงามของอาจารย์บูเรียวได้กลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงจนต้องมีการเชิญตัวให้ท่านไปสอนท่ารำชนิดนี้เพื่อให้เป็นอัตลักษณ์เฉพาะสำหรับงานนาฏศิลป์ในกลุ่มวัฒนธรรมภาคเหนือแม่จะออกสอนกับพ่อครูตอนอายุ16ไปสอนฟ้อนสาวใหม่ฟ้อนดาฟ้อนเจิง ถึงอายุ18 19เจ้าชานซิโรรสที่เชียงใหม่นะก็มาขอไปเผยแพร่ที่เชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่ไม่มีฟ้อนอย่างนี้ไปอยู่ได้3-4ปีก็กลับมาเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ความสนใจของเด็กรุ่นใหม่เกี่ยวกับงานนาฏศิลป์ดูจะลดน้อยลงไปอยู่ทุกขณะ แต่เพื่อให้องค์ความรู้ในด้านนี้ยังคงได้รับการสืบสารต่อไปอาจารย์บูเรียวท่านจึงได้เปิดบ้านเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะกับลูกศิษย์ในแต่ละยุคของท่านเราจะไม่ใช้เวลาเยอะประมาณสัก3อาทิตย์เคยฟอ้อนยนาทีแล้วก็ตัดเป็น10นาทีตัดท่าลงคัดเอาท่าที่สวยๆแล้วก็ไม่ต้องไปจำจี้จำใช้มากเดี๋ยวมันเบือ่อ ทำอย่างนี้ทําเหมือนแม่เนี่ยนะเขาก็ทําตามต้องปรับตัวเข้าหาเด็กไม่ใช่ให้เด็กปรับตัวเข้าหาเราเป็นช่างฟอ้อนเขาให้เกียรติพวกเรานะการฟอร้อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามประกอบพิธีต่างๆของประเพณีวัฒนธรรมเขาให้ความสําคัญจุดนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยขาดเรื่องฟอ้อน การถอดบทเรียนบางอย่างจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยเพื่อนำมาใช้เป็นแนวคิดหรือแนวทางปฏิบัติสำหรับป้องกันการระบาดของโรคที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนไม่ควรมองข้ามโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสุขภาพและความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวซึ่งอาจารย์บัวเรียวรัตนมณีพรท่านได้ให้แง่คิดว่านี่คืออาวุธสำคัญที่จะสามารถต่อสู้กับโรคภัยในครั้งนี้ สุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตท่ามกลางสภาวะโรคระบาดหลายคนต้องห่างจากครอบครัวและไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้ทำให้คนไทยมองเห็นถึงความสำคัญในการอยู่ร่วมกันสถาบันครอบครัวจึงกลายเป็นสถาบันสำคัญที่รวมคนในสังคมให้เกิดความสามัคคีในการต่อสู้กับวิกฤตของโลกในครั้งนี้